สวัสดียามเช้าอากาศหนาวๆครับอุณหภูมิมื้อนี้13องศาณริมโขงนครพนมนะผมเบิ่งเมื่อกี้13องศา บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนครพนมครับ เช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดี โอ้คนหลายครับ หนาวครับ เช้ามื้อนี้ หนูนาไหมครับ หนูนาปลาไหลน้อยครับ ซื้อไปปล่อยบ่แนวนี้ อีหยังนี่ไหมครับ
อันนี้ปลาไหลก็จะเอาแล้วตัวนี้
ปลาไหลอ๋อ ปลาไหลไข่มดแดง
ไทยมันบ่ติดลิขสิทธิ์
บ่
บ่ติดเลย
บ่เป็นหยัง <laughs> คือใส่หัวเดือดๆอยู่เนี่ย
จักสิไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศยามเช้าครับตลาดไทยลาวธาตุพนมเช้าวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดี มานำกันหลายคนอยู่ไปใช่ล่ะ
หลงกันไปทางไหนบ่นี่
มาหาเราเบิ่ง แนวกิน แนวขายแม่นเช้าวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส เฮ้ยมึง เจ้าขนกล้วย มันเป็นอยู่อินเดียว่ะนี่บีบแต่ปิ๊กปักปิ๊กปัก เราว่าเราได้มาบ่หลาย ปูก็ได้
มันอึดละได้
มันอึดละ
มันอึด
มันจะตัวผู้มันเนาะเบิดแล้ว
สิจับใส่บ่เอาจับใส่
ลองเบิ่งดูมันได้เท่าไหร่ พวกครึ่งโลบ่ เอาจับใส่ให้มันครึ่งโลก็ได้เอา เท่าไหร่ ประมาณจักบาทเครื่องโล ข่อยว่าสิเลือกเจ้าบังหันแล้ว เงินก็คือบ่พอบัดนี้ใช่เด้อ ซื้อหมดแดงนี่ว่าหาปูแดงบ่ได้ มันเบิดแล้วบ่มันย่ามมันบ่ นี่สิซื้อหอยขัวก็ได้เท่าไดบูจานใหญ่ๆ50 บาท50 บาทเท่าไหร่30,000บ่30,000 50 บาทครับ อยากได้หอยขัวก็มีอยากได้หอย บ่หอยงมก็มี อยากได้หอยงายไปหาทางไหนบาท ขอหยอกได้อขอหยอก ถือค้อนเพิ่นได้เนาะ หอยงายหาอยู่เงินได้อเพิ่นว่า แม่ค้าใจดีเด้อครับแม่ค้าทั้งฝั่งลาว ผู้ใดมาก็เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว โอ้ย ปาติโท คักหลาย คักหลายบรรยากาศ อุ้ยปลาใหญ่ไหม ปลาในวะนี่ ปลาในน้ำโขงเพิ่นเฮ็ดจังได๋เอามันใส่หม้องบ่ โอ้ ปลาโลเท่าไหร่ครับอยู่นี่เพิ่นขาย โลละ100 บาทโอ้ยบ่แพงนะครับมาซื้อเอาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้กับปูแดงบ่ค่อยมีเนาะกับปูแดงบ่หลายครับ เห็นอยู่น้อยนึง ตั้งใจว่าสิมาซื้อกับปูแดงแต่ว่าผมบ่ทันเห็นเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางเขาครับ ผักนางอ่างหยะ หมากหอย
ไปซื้อของมานี่สิขายนี่พอยังเมื่อได้นี่สองบาทอันนี้ยาย สองถุงอันนี้40 บาท
ผู้ใดคืออยากเมื่อไว้แท้บัด
พ่อยนี่ พอยังเมื่อเหลือสองอัน
อยากเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
กระปูอีหยังเจ้าขายนี่
กระปูต้ม
กระปูต้ม
ต้มละ20 บาท
เอานี่แม่
ตัวสดก็มี
เจ้านายเอ้ยเอากระปูนั่นแหละนี่
อันเลาะหากระปูแดงบ่ทันมีอยู่อย่างนี้
เอากระปูแม่นี่
ผมก็หากระปูแดงยังวะ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว มาไกลแท้เนาะปลาคอใหญ่แล้ว เจ้าคือได้หลายแท้ ผู้สาวหากินหมานครับ ขออนุญาตเบิ่งนำเด้อ อุ้ยเจ้าคนบักงามหนึ่งข่อยเจ้าสิอายเจ้าข่อยขี้ไล่ <laughs> จะไปหาเองวะ บ่ ซื้อเอาเพิ่นขายตัวเท่าไหร่
60 บาท
60 ตัวละ60 บาท ไอ้บ่ได้เฮ็ดกิน60 บาทนี่เงินลาวเพิ่นเท่าใดเพิ่นเอิ้นจังได หึ50นี่30,000บ่50,000สับสนครับ โอ้ติโท มีหยังหนูหวายหนูท้องขาว หวายอันนี้หนูอันนี้หวายเนาะแม่นความเจ้า
ไปเบิ่งอยู่สามนี่
หมากกระทันหมากกระทันกับปูหน้า ผักงามๆ แม่งกระดงแม่งกระดา สองซอสองสอดไปพี่น้องเลยหาเลาะเบิ่งแนวกินครับหาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขาย ไปหามาขาย ขอบคุณครับ บรรยากาศสายๆจังหน่อยครับแดดกำลังออกแม่ค้านั่งตากแดดขายของอุ่นมื้อนี้บ่ฮ้อน ห่มก็บ่ต้องกาง
มันร้อนแล้ว
มันร้อนแล้ว
แม่
ห่วยคือว่าจังซั่นบัดนี้ฮ้อนใจบ่
ฮ้อนใจบ่ได้ขายของ
ฮ้อนใจบ่ได้ขายของแล้ววะหาจะข้าวเขาเจ้ากำลังมา มันหนาวมันหนาววันนี้อู้เขียดครับเขียดโม่ ข้าวสารนี่คืองามแท้เขาอีหยัง
แม่นหยังอะนะสัมภาษณ์เล่าแน่ฮะยับไปฮะ
สัมภาษณ์แล้วนี่
โอ๊ยมาเว้าแน่
เด้อก็ก้อยรอดคอนเด้อดีเจ็บหลังเจ็บแอวเด้อ
ไม่ยังก็
ก็ก้อยรอดคอน
ฮะ
ก็ก้อยรอดคอน
กองก้อยรอดขอน
แม่นเลย
ว่าเป็นผีกองก้อยเขาละแนวเนาะ
คนละแนว
กองก้อยรอดขอนแล้ววะ
อันนี้เป็นทำไมอย่าดีได้
ยาดี
แม่นแหละ
ยาดีแล้ววะ
เจ็บหลังปวดแอว
เจ็บหลังปวดแอว
แม่นเลย
เฮาก็กินบ่เป็นเฮาก็มาหาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งบางอย่างเฮาก็กินเป็นครับบางอย่างเฮาก็กินบ่เป็น บางอย่างเฮาก็ฮู้จักบางอย่างเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็ว่ามันเป็นของแปลกครับอันนี้อีหยังฮะ โอ้ถั่วแห่ฮู้จักอยู่ ถั่วแห่นี่ผักดังขมนี่ฮู้จักครับ โอ้ทางในกระติบข้าวงาม กระติบข้าวโอ้ยหวดเพิ่นเป็นจังซี่นะท่านพี่ หวดครับ โอ้เป็นจังซี่เนาะ เฮ็ดเป็นติ๋วเฮ็ดเป็นนั่น อิหยังก็เพิ่นเอิ้น หวดกระติบข้าว บรรยากาศกำลังคึกครื้น คนก็หลายๆสายๆมาอากาศเริ่มหนาวครับแต่ว่าก็พอมีแดดออกมาให้อุ่นๆจักหน่อยแต่ว่าในห่มนี่หนาวครับ หวายบ่นี่เอาหวายบ่เฮ็ด มันคือหยังเนาะเนี่ยแนวนี้ แนวใส่ปลาบ่พี่น้อง
เพราะงั้นแน่ใจมีดจ้า
แนวโอ้แนวใส่มีดบ่ครับโอ้ โอ้ยเขาดวงเขาปลาครับแนวใส่มีดเพิ่นว่า โอ้โซนทางนี้ก็คนหลายเด้อแต่ว่าทางนี้สิบ่มีแดดให้ตากแดดได้ทางนี้เด้อ
เจ้าไปตำนี่นั่นเดี๋ยวเจ้าบ่ไปได้ล่างคักปานใด
โอ้ปลาเรา
มันบ่ได้ขาวคือสมัยตะกี้ได้
อย่าพาเบิ่งปลาเพิ่นครับเปิดหัวปลาก็มีนี่เด้เจ้าคือบ่มาซื้อเอานี่
ก็จังว่านี่แหละนำมาหาเราอีกแล้วถุงอะไรนี่แม่หัวหนึ่งหัวป่าเนี่ย
นำมาหาเรา
9 บาท
ถุงละ 20
9 บาทได้สามหัว
3 ถุง 50
ฮะ
3 ถุง 50เอาบ่เจ้าทนบ่
3 ถุง50อีก มันเป็นหัวปลาอย่างไรแม่
หัวปลาจีนก็หัวปลาบึก
หัวปลาบึก
หัวปลาจีนก็หัวปลาบึกนี่บอก
แนวใดหัวปลาบึกบาดนี่
นอนอยู่ใหญ่ๆนี่บอกปลาบึกนี่
แม่น
ครับ
ไอ้เก่งครับเราตั้งใจมากวันนี้ว่าสิมาซื้อหัวปลาน้ำแม่เราเลยเห็นไว้ตั้งแต
หัวปลาก็ปูแด่งปูแดงไปใส่เบิดบู
ปูแดงเหลือซ้ำหั่นละ
หัวปลาเราบ่ต้องห่วง
แดงบ่มี
นี่เด้เนี่ยผมได้มาซ้ำนี่
ปูแดงหายาก
โอ้สองอันเลย โลจักบาทของใครให้
เลาะ300
เออ ตัวแม่วะ
ปานนั้นก็ยังญาติกันเอาว่าซั่น
แม่นตัวแม่ละวะ
บ่มีไผเอาน้ำบ่เนี่ย
ฮะ
3 ถุง 50บ่มีไผเอากับเสียวผู้เดียว
เอาผู้เดียวโลด
ตัวเดียวโลช่วยหมูเอาน้ำสด
ต้องว่าสามหัวพุ่นน่ะ เอาแบบถุงเดียวก็พอละมีไผเอาน้ำ
หันตัวหลายหัวตัวจังดี
เอาถุงเดียวล่ะ
ถุงเดียวดีแหละ
ไผสิ
บ่มีไผเอาน้ำเว้ย
ไม่ไผแบกซอยเจ้าเด้
อยู่เมื่อไกลอีก
ปลาบึกแม่เราครับอุ้ย ผ้าห่มผ้าน่วมก็มีเด้อทั้งพี่ ผู้ใดบ่มีผู้กอดก็มาเสือเอาแนวอุ่นๆ อุ้ยคือผืนงามเลย ผืนเท่าใด ฮะ140
บ่ได้ไปฮอดตลาด
สายแกงนะครับน้ำยานางเห็ดหูหนู อุ้ยรวมเลยพุ่นน่ะ เราเห็ดเป็นเซตรวมเลยหน่อไม้มีเบิดซุแนวกำลังปอกอยู่ทางพี่ งามๆ ผักกะหลาย สุดยอดบรรยากาศบ้านๆครับตลาดบรรยากาศตลาดทุกเสาร์วันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีนะพี่น้องเสาร์มือวัน จันทร์ครับที่ผมเข้ามานี่นะก็จะเป็น โซนทางเขาทั้งพี่ครับทั้งฝั่งถนนนะทางเขาตลาด ตลาดมันจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน โอ้โหนะ มาเบิ่งอาหารธรรมศาสตร์เปิดกบใหญ่ไหม เก่งมันนี่เก่ง
ตากระเพาะหน่อยมันโทรละมาเนี่ย
กบใหญ่หวาย หวายก็มีเห็ดบดงามๆเลย โอ้จิโถ
เอาแม่บอกกูอ่านมาละสิบ
ทั่วมันละสิบแล้ววะ ปลานี่หลายครับปลาน้ำโขงนี่หลายครับปลาบึกปลานี่นะ ปลาบึกปลาใน กบก็มี ปลาในโล80อีแม่ปูแดงคือปูนา โอ้ย เหรอ
50 บาท
บ่50 บาทบ่ได้หลายนี่
ถุงละ50ถุงละ50
เขาทาเลย โซนทางนี้อาหารพื้นบ้านครับเบิ่ง กบนาเอียงเนี่ยบุกบนาเอียนปลาไหล ปลาอู้ยังสดๆเลยปลาเอียงเกาะปลาปึ้งบ่คือปลาหยังเนาะเพิ่นเอิ้น
บอกก็ได้นะคะ
ปลาในปลาเนื้ออ่อนครับปลาน้ำโขงอะไรเนี่ย แม่ปลาหยังก็นี่ครับ
ปลาเนื้ออ่อน
บ่ปลาน้ำโขง
นี่
ขายโลเท่าไหร่ ฮะ
350
บ่นึกว่า30
โอ้ย35 บาทนอนตะแคงกิน
ก็สิเมาเอาเบิดนี่135 บาทครับว่า อีแม่เราขายไม้อ้อยไฟ
จ้าไม่อ้อยไฟ
อยากดังบ่ได้ยาก
ลุงละเช้าจ้า 3 ลุง 50
20 บาทไม่หยังไม่แปลก
จ้า
บ่ แนวอ้อยไฟ ดังไฟฝิงช่วงหน้าหนาวตัว ปลาสมคือปลาแดกเนาะนี่เนาะ
ทั้งแดกทั้งแดกทั้ง
ฮะ
อันนั้นปลาแดกนี่
สมจ้ะ
เทิงปลาแดกเทิงปลาสม
ทั้งแดกทั้งสม
ของแซ่บ นครพนมบ่
เทียมก็มี
จ้า
ไม่หยัง <laughs> อีเมียโอ้ยคักหลาย
มันหนาว
มันหนาว
ย่างเนื้อกินลูก
แซ่บ
บ่พอก็ให้หมู่จ่ายให้ตัวคุณนะเงิน
ไข่มดแดงก็มีแล้วทางพี่เดียว
ไข่มดแดงก็มีค่ะ
คือบ่เห็นเราโอ้นี่เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ เบิ่งน้ำแม่ค้าแล้วก่อนเราได้หยังอันนี้เห็ดปลูกกับเห็ดป่า
เห็ดปลูกจ้า
เห็ดปลูกอันนี้ยังปลูกบ่ได้เนี่ยของแท้นี่ตัวต่อได้เนาะ จานเท่าไหร่ครับ
ห่อ50กับ100จ้า
50 บาทครับไข่มดแดงกับ50 บาท100คือกันเนาะ เอ้า
อันนั้นซาวก็50จ้ะนี่100
โอ้ผักหวานมีแล้วเด้อทางนี้ครับผู้ใดถามหาผักหวานมื้อนั่นนะ ตลาดไทยลาวนครพนมครับมีผักหวานขายเอาไปแกงใส่ไข่มดแดงนี่ทั้งนี้งามๆนี่ เขาจะว่าผักหวานมีนะบ่เขาจะว่ามีแล้วเด้อมาซื้อเอา ผักหวานอาจจะเป็นผักหวานปลูกกับผักหวานปลูกผักหวานป่า ขายมามันแจกบาทนี้
เอาแจกแจก
เพิ่นขายเพิ่นแจกเนาะ
แจกทั้งขาย
ทั้งแจกทั้งขาย
ทั้งได้โน้นได้แจกแถม
ขายน้ำกับบ่ทัน
แจกแค่กระสอบละ10จ้า
แห้งสวยมากคนไปแห้งหลาย
10 บาทเลยจ้า10 บาท
ถูกจักว่า ถุงนี่ ถุงเท่าใดเนาะเพิ่นถามกัน มาเลาะเบิ่งอาหารธรรมชาติทางนครพนมครับ มะเขือใหญ่ก็คือมัดเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
มันนี่แหล้วเฮ็ดอะไรสา
ปุ่มละเท่าใดแม่
คุ้มละ10 บาทจ้าอันนี้ 5 บาทจ้า
10 บาท ปุ่มละ10แล้ววะ
จ้า บ่วะ
อย่างนี้เราเขียนไว้40 บาท
หอม40จ้ะ
อันนึง เขาขายเป็นโร่บ่โร่ละบ่
โลละ40จ้ะ
ไกลแล้วได้สุดก่อนมาหาเราอยู่ โลละ40 บาทครับมื้อนี้คนหลายให้คนน้อย
คนหลายอยู่เลย
คนหลายบ่นี่
ขายของก็พอได้ขาย
อากาศหนาวครับ อากาศหนาวๆสายๆมากก็เริ่มแดดออกอุ่นๆบาดนี้ คนหลายแล้ววะแม่ค้าแล้ววะ โลละ40 บาทครับ เอ้าได้หอมอันยังก็เขาจะเอิ้นหอมหยังหอมแดงบ่เหรอ
หอมแดง
เออหอมแดงนครพนม
โลนึงจ้ะ
มาซื้อซอย
เอาโลนึง
แม่ค้า โลละ40ขอบใจเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
อุ้ยเราขายปลาอีหยังพุ่นยัง3ตัวคอหรอ ปลายังปลาเพาะบ่ คนเริ่มหลายแล้วเด้แต่ว่าเพิ่นว่าคนหลาย ปลาเพาะบ่ ปลาเพาะ อันนี้เพิ่นขายโลเท่าไหร่ครับทางนี้
120
120ห่านนี่ขายถูกกว่าหมู่ขนาดว่า135
แต่3ตัวสุดท้ายแล้วจ้ะ
3ตัวสุดท้ายแล้ววะ เลาะเบิ่งเลาะส้มถูกใจกะซื้อเอาแนวกินแนว ขายของบ้านๆมะเขือเล่น
กระปั๊มอยู่ซ้ำลูกบักนาวนี่นะกับข้าวกำปั้นเลย
ปลาซิวตัดหัวบ่คือปลาหยัง
เป็นเห็ดก็ลงตัดหัวให้
แม่นบ่ปลาซิวบ่
ปลาซิวได้นี่
ปลาซิวปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าวปลาซิวควายปลาซิวใหญ่
บ่ค่ะแม่น
ปลาซิวหยัง
ปลาซิวธรรมดาปลาซิวละล่า
บ่
ใหญ่มันสิแต่ตัวนี้ง่ายกว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้
อันนี้ลูกมัน
เพิ่นตัดหัวให้อย่างดีครับ
ตัวหนึ่งมันสิใหญ่กว่านี้ มันเป็นคนละแนวอันนั้นปลาซิวอ้าวนี่ปลาซิวว่าธรรมดา
บ่โอ้
แต่ตัวนี้แล้วแซ่บ
ตัวนี้แซ่บ เอามาเบิ่งมาซื้อมาเลือกเอาพุ่นนะอันนี้ก็20 บาทครับนี่ คักแน่พี่น้องเลย หนังมันละ20ครับมันบักใหญ่เลย ของถือบ้านเฮา อีแม่พักอีหยังจังซี่นี่นี่นี่
ผักดังผม
นี่บ่
จ้าบันด่างใหญ่มันงาม
มัน <laughs> มันด่างไง
มันงาม
โอ้ ว้าสุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องครับตลาดนัดไทยลาวนครพนมครับเสาร์มือวันจันทร์และกะวันพฤหัสบดีแม่นปูแดงบ่นี่ ฮะ ปูแดง เอ้าไอ้เก่งไปไสนี่ เราไปแล้วบ่
ปูจักว่าปูนี่50กับปูนาน่ะ
หาปูแดงก็ยังว่าเอา นี่บ่ปูแดง คันปูแดงก็จะปีนท้องกันเบิ่งก่อนบัดนึง <laughs> อุ้ยคืออึดเถอะบ่มีปนแม่บ่
เบิดแล้วจ้ะ
นี่ไปเหมามาได้ซ้ำนี่ เบิดซ้ำนี่คือกันเบิดตลาดมีซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยบ่ทันเขาเจ้า ช่วงนี้มันน้อยคือมันหลาย น้อย บ่ทันเขาเจ้าครับ มันขายโล300เขาขายโลเท่าไหร่
ฮะ มันบ่มี
เบิดแล้วผมเหมามาเบิดละ
ตัวแม่ตัวผู้
ครับ นี่ปูหน้านี่หลายครับนี่เป็นหีบเป็นเหียบอยู่นี่ ขั้นจังไดปูหน้านะบ่อึดโหลด
นาค่ะมันค่ะ
มันคือกัน ไข่พำบ่ท่าน ไข่พำไข่พำได้บ่เป็นไข่หำ
ตัวอีกกับเพลงเนาะ
ไข่ผำไข่ผำ ไข่ผำหนูนา
ไข่ผำจานละเจ้าครับ
จานละ20 บาทบ่โอ้ย
ไปคั่วไว้แล้ว
สายขมเดินทางผิดนะครับเด้อขัวหนู หวาย หนูหวายหนูหวาย นี่ว่าเพิ่นเอิ้นหนูหวาย
หนูพุก
หนูหวาย <laughs> เย้ยอันนี้แม่นหวายบ่พ่อ
หวาย
แม่น โอ้นี่บ่หวายน้อย ผู้ใดก็ถามหาหวายน้อยดูๆน่ะแหม
จักเศร้าถามมา
เศร้าถามแล้วบ่ บัดยามมันมีคือเศร้าถาม
อาราเมเดี๋ยวรุดพายุ
หวายหน่อยหวายหน่อยหนูพุก
เดี๋ยวจะตกครัว
คั่วอยู่สองโล
ไม่รู้เลย